กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะไม่ออกแล้วนะคะ
คิด
ว่าอยากจะทำอะไรกินดีก็เลยถามน้องแตงนะคะเผื่อจะได้ไอเดียดีๆ น้องแตงบอกว่าอยากกินน้ำพริกปลาดุกกับปลาทูทอดเมนูน้ำพริกเนี่ยคุณยายก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ
เม
เมนูวันนี้ก็สรุปเป็นน้ำพริกปลาดุกย่างกับปลาทูทอดขาดไม่ได้เลยก็คือผักต้มก็มีผักสดกรอบๆจัดเรียงสวยงามปลาทูทอดก็สองเข่งนะคะ
และ
คนละหนึ่งตัวดูทรงแล้วตอนบ่ายๆเนี่ยน่าจะได้ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแน่ๆเลยปลาทูเสร็จแล้วก็คั่วพริกไว้ทำน้ำพริกต่อเลยนะคะ
ทอด
จะมีพริกแห้งนะหอมแดงกระเทียมแล้วก็มีพริกแดงนิดหน่อยนะคะคั่วให้เกรียมๆหน่อยนะคะ จะได้หอมๆจากนั้นเนี่ยก็ใส่ครกไว้ให้หายร้อนเนี่ยก็ตำให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ
จากนั้น
แล้วก็แกะปลาดุกย่างนะ คุณยายเนี่ยซื้อที่เขาย่างมาสำเร็จแล้วนะคะ สะดวกดีสามตัวเนี่ยก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทปลาดุกเนี่ยยิ่งตำเหมือนเนื้อปลาเขาจะยิ่งฟูขึ้นนะคะ
เนื้อ
แล้วก็ปรุงค่ะจะปรุงด้วยมะนาวนะ น้ำปลาร้าน้ำอุ่นผงชูรสแล้วก็น้ำปลาค่ะ ชิมรสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะปลาดุกย่างเนี่ยเขาจะมีความหอมอยู่แล้วนะคะ
เนื้อ
ปรุงนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็อร่อยแล้วมีน้องแตงมากินข้าวเป็นเพื่อนด้วยนะ
มื้อนี้มี
ยังป่วยอยู่เลยอ่ะสงสัยอยากจะกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆแน่ๆอะไรไม่รู้กินแกงขี้เหล็กด้วยนะแม่โบกินได้นะคะ
เด็ก
แต่ก็ไม่กินนะไม่รู้มันอร่อยตรงไหนแตงเนี่ยเขาจะชอบกินปลาเกือบทุกชนิดเลยนะคะ
น้อง
ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องหรือว่าปลาร้าเนี่ยชอบหมดเลยแรกก็ว่าจะถ่ายแต่น้องแตงนะคะ
ตอน
เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วความจริงก็คือความจริงเนาะเรียวๆเลยค่ะ กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำแล้วกันเห็นน้ำพริกปลาดุกแล้วไม่อยากอาบน้ำเลยอยากกินก่อนถั่วพูเนี่ยก็ทั้งกรอบทั้งอ่อนเลยนะจิ้มน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากๆน้ำพริกผักต้มไข่ต้มนะปลาทูทอดเป็นอะไรที่กินยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ
แล้ว
แถมเปลืองข้าวมากๆเลยพูดไม่ทันขาดคำเลยนะคะ
ยัง
คนป่วยของเราเนี่ยก็ไปเติมข้าวอีกแล้วนะเยอะๆแม่ก็ดีใจนะคะ
กิน
หายป่วยไวๆเด้อของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
คุณยาย